ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Seven Knights Re:Birth ครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนครับมารีวิวนะครับผมปาเทโอนะฮะ C6 เรียบร้อยนะครับผม มาตรงนี้นะฮะเราก็ได้ทำการเปิดชาแล้วก็ปั้นเจ้าเทโอเนี่ย C6 หก ดาวแบบเบิ่มๆนะครับโอ้โหระดับนี้ นะฮะก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันว่ามันจะโหดขนาดไหนครับแล้วก็เซตอุปกรณ์ที่เราใส่เนี่ยเราใส่เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของการตะลุยด่านครับแล้วก็ไปจบที่ พี วี พี นะครับซึ่งเราจะพาไปดูว่าเออตะลุยด่านตอนเนี้ยเราผ่านไปถึงด่านอะไรแล้วนะครับซึ่งเราก็ได้จบเนื้อเรื่องแรกนะครับแล้วก็ปลดฝันร้ายเรียบร้อยครับโดยมีเจ้าแทโอแบกนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับแต่ก่อนเริ่มการอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวจะมารีวิวเจ้าแทโอกันนะฮะว่าเดือดขนาดไหนนะครับมาตรงนี้ก็พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็อัตรา critical เนี่ยเราไม่ต้องสนใจแล้วนะครับเพราะว่าตัวเคตัวของแทโอเนี่ยเวลา C6 นะครับปลดมาเนี่ยมันจะ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องสนใจอัตรา critical เลยแล้วก็ความเสียหาย critical ครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับโจมตีจุดอ่อนครับอัตราโจมตีจุดอ่อนอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น รวมๆนะครับของเจ้าแทโอนะเป็น stat หลักๆนะครับซึ่งแต่ละชิ้นครับตอนนี้เรายังใส่เป็นเซต เราเนี่ยยังใส่เป็นเซตตัวเซต cri อยู่นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยนะฮะเราไม่ต้องใส่เซต cri แล้วนะครับเราใส่เป็นเซตอื่นเลยก็ได้เช่นแบบอาจจะเป็นเซตพวกจุดตอมจุดอ่อนนะครับหรือว่าเซตพวกที่มันบวก damage พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเราไม่จำเป็นต้องมีอัตรา critical แล้วเพราะว่าทุกอันเนี่ยเป็น criti อ่ามันมันเป็น critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแต่ว่าผมก็ต้องใช้เวลาฟาร์มในระดับหนึ่งเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ เราใช้เอสปาดาในการฟาร์มดันวัวนะครับเท่ากับว่าเราต้องไปปั้นเซอินนะครับเราไปฟาร์มดันมังกรนะถึงจะเป็นของแทโอเนี่ยแบบ end game นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาฟาร์มใหม่นะผมก็ฟาร์มมายังไม่ได้สักเท่าไหร่เลยอะไรแบบนี้ครับก็เลยยังใส่เซตเก่าอยู่นะครับซึ่งแต่ละชิ้นนะครับมาตรงนี้เนี่ยชิ้นแรกก็จะเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นออฟหลักนะฮะส่วนออฟรองก็จะเป็น อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงนี้ก็ใส่มาเป็นความเสียหาย critical นะฮะแล้วก็ตัวของอัตราโจมตีจุดอ่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนชิ้นนี้นะฮะออฟหลักเป็นพลังโจมตีนะทั้งหมดบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยเป็นพลังโจมตีเป็น base stat นะครับหนึ่งร้อยนะแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ สิบสอง นะครับแล้วก็มีอัตรา critical ด้วยซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะแล้วก็ในส่วนชิ้นที่สามนะครับตัวเสื้อเนี่ยนะฮะเรามีอัตราโจมตีจุดอ่อนบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับออฟหลักเนี่ยเป็นพลังโจมตี base stat นะครับแล้วก็ตัวของพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งอันนี้ก็แหมไม่ได้อยากให้ลงหรอกลงสักสามเชียว <laughs> ถ้ามันลงแบบอัตราโจมตีจุดอ่อนลงสามอะไรเงี้ยเออก็ค่อยแบบทำให้เราแบบโจมตีจุดอ่อนหกสิบเจ็ดสิบขึ้นค่อยดีหน่อยนะนี่ไม่ไปลงพลังป้องกันนะแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเซตอยู่ดีแหละเราต้องเปลี่ยนเป็นเซตโจมตีจุดอ่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเซต end game แล้วก็ชิ้นที่สี่ครับชิ้นสุดท้ายครับมาตรงนี้ออฟลองเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีความเสียหาย critical อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับออฟหลักเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะควรจะไอตัวส่งเสื้อสองเสื้อเนี่ยออฟหลักเนี่ยควรจะฟาร์มให้ได้พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าอันนี้เราก็มีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แค่ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แบบ base stat นะครับเป็นเป็น base stat พื้นฐานนะครับโดยไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะก็ใส่แก้ขัดไปก่อนนะครับโอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับของทั้งหมดของแทโอนะครับซึ่งอันนี้ปลด C6 เรียบร้อยในการปลด C6 ครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะตัวของอ่า skill แต่ละ skill นะครับจะมีนี่เลยจะมีเรื่องของทำให้ติด critical นะครับปรับใช้อัตรา critical เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็น skill อีกอีกอันนึงก็จะเป็นปรับใช้อัตรา critical เพิ่มเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยใช้ skill ติด crit ได้นั่นเองนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัวละครนะครับเดี๋ยวจะพาไปเซิร์งกันนะในตัวในส่วนของ dungeon ผจญภัยก่อนละกันนะครับพาไปลุยในผจญภัยก่อน ซึ่งผจญภัยเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อเราผ่านทั่วไปแล้วนะครับชั้นที่ด่านที่สิบสี่นะเราผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับมาตอนนี้เป็นด่านฝันร้ายแล้วซึ่งฝันร้ายเนี่ยต่อไปเนี้ยมันก็จะมีในส่วนของการ drop ตัวของเอ่อเครื่องประดับนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าเราเพิ่งผ่านมาเมื่อเช้านะเรายังไม่ได้ฟาร์มนะเดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อนะครับส่วนด่านทั่วไปนะฮะเดี๋ยวพาไปลุยกัน มาตรงนี้ครับเดี๋ยวพาไป ไปเซิร์งนะฮะดู damage ของแทโอกันนะครับว่า damage แรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็แบกทีมได้เท่าไหร่นะครับ มาด่านสิบสี่แล้วก็ชั้นห้าสิบเลยนะครับอันนี้เป็นชั้นที่เราก็ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งทีมที่เราจะเล่นนะฮะเราก็จะเล่นเป็นแทโอนะครับเป็นลีน่าเป็นอ่าลาเชลนะครับแล้วก็เป็นอ่ายอน อ่าเป็นยอนฮีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็เราใส่มาเป็นเอาจริงผมอ่ะใส่ S แล้วกันนะครับเพิ่ม S เข้ามานะจะได้ดูว่า damage เท่าไหร่นะครับมา ตัว sup heal ตัวเดียวนะครับแล้วก็ที่เหลือนะ damage ตัวของเทโอ ท่านผู้ชมมาจังหวะนี้ปาดมาโอ้โหสังเกตดูเมื่อกี้ stack มาประมาณ หนึ่งหมื่น damage นะครับก็รอบละพันห้าพันนะฮะแล้วก็ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาตรงนี้แล้วก็ปาดมาจังหวะนี้ปาดมาโอ้โหหมื่นสี่นะทุกคน ติดจุดอ่อนด้วยนะครับสังเกตดูว่าถ้าเรา อ่าตีติดจุดอ่อนเนี่ยนะครับ damage จะเพิ่มจาก หนึ่งหมื่น เป็น หมื่นสี่พัน เลยนะเพิ่มขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ยติดจุดอ่อนมันจะแรงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ในอนาคตเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นเซตจุดอ่อนอยู่แล้วนะสำหรับเจ้าแทโอตัวนี้นะครับจะโหดขึ้นนะฮะเดี๋ยวต้องใช้เวลาฟาร์มก่อนนะครับโอเคมาตรงนี้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ C6 นะก็ให้ใส่เป็นเซต critical ก่อนเหมือนเดิมนี่แหละนะครับโอเคมาตรงนี้ ตีไป นะครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวตอนอ่าแบบเขาเรียกว่า phase ที่สามเนี่ยเราจะเก็บตัวของอ่าราเชลนะครับถ้า Phoenix ไว้นะจะได้เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับโอเคครับมาตรงนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวโอ้โหจะตายจะตายจะตายทุกคนขอฮิวก่อนแล้วกันขอฮิวก่อนแล้วกันอ่ะแล้วก็มาครับ skill มาตรงนี้เทโอ มาแล้วป๋าขอแบบแรงๆโชว์หน่อยดิป๋ามาแรงๆโชว์หน่อยป๋ามา มาตรงนี้ ผ่าจันทาปั๊บมาโอ้โห ประมาณหมื่นกว่านะครับหมื่นกว่า damage เลยนะประมาณ ห้าพัน แล้วก็ เจ็ดพัน นะประมาณ หมื่นสองพัน นะสำหรับท่าอ่าท่าท่าสองนะครับท่าผ่าจันทาแล้วมางัดตรงนี้ปั๊บมาโอ้โหหมื่นแปดทุกคน <laughs> นี่แหละครับป๋าแทโอนะ the แบกของทีมนะครับป๋าแทโอ <laughs> แนวแรงจริงนะครับมามีการอ่า stack อ่า buff ความแรงมาด้วยนะครับโอ้โห อ่ามาตรงนี้โอ้โหใส่ sup ตัวเดียวจะตายอยู่แล้วนะ มาแล้วฟาดมาตรงนี้โอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งจะ skill อ่าถึงเวลาครับบอสมาตรงนี้ มาตรงนี้ เดี๋ยวเราใช้ราราเชลก่อนแตกนะ เพ <laughs> ราะราเชลจะแตกแล้วเอ้ยแต่ใช้นี้ก่อนใช้นี้ก่อนใช้ยอนนี้ก่อนยอนนี้ออก skill ก่อนนี้จะได้ใช้ debuff นะครับ อ่าแล้วก็ใช้ท่า Phoenix ของ อ่าราเชลนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ผ่าพระจันทร์ของของเทโอโอ้โหเกิดตายไปดิเออนี่ได้ใช้พอดีทุกคนได้ใช้พอดีใช้ก่อนแตกมา จังหวะนี้ Phoenix นะครับแล้วก็ ดูฮะดู damage ของเทโอกันนะครับใน phase ที่สามนะครับอ้าวตายแล้วราเชลตายแล้วตายในหน้าที่แล้ว <laughs> ด่านห้าสิบมาตรงนี้มาปาดปั๊มโอ้โหหมื่นสองนะทุกคน นะ damage ก็อยู่ที่มันหมื่นสองนะตี อ่าตีด่านสิบสี่ขีดห้าสิบนะประมาณหมื่นสองนะครับแล้วก็งัดมาตรงนี้โอ้โหหมื่นหมื่นหนึ่งนะครับโอ้โห damage ตรงนี้นะเนี่ยเราก็เรียกว่า the แบกนะสำหรับป่าแทโอครับแล้วถ้าป่าแทโอตายเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวอมตะด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสตีได้อีกสอง skill นะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโดน damage ได้ในก๊อกสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหนึ่งตัวที่ โคตรแบกจริงๆคือแม่งแบกมากอ่ะคือพอมัน up มาเป็น C6 แล้วมันเล่นง่ายขึ้นมาเยอะเลยครับเพราะว่าเราไม่ต้องโฟกัสเรื่องอัตรา critical นะครับเราโฟกัสแต่เรื่อง damage ไม่ว่าจะเป็น damage critical หรือว่าโจมตีจุดอ่อนนะครับทำให้ damage แทโอเนี่ยมันมันรีดออกมาได้มากนะครับแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับสำหรับ damage ที่ทำได้เคมาตรงนี้ตีมาเออตีไปเออเออตายแล้วเอาเหลือแทโอตัวเดียวไว้ <laughs> โอ้ยเหลือแทโอตัวเดียวเฮ้ยเฮ้ยตายไปเนี่ยโอ้โห ป่าม่องเท่งเลยป่ากู มาตรงนี้เอา ไปใช้ skill นี้ก่อนโอ้โห มันตายเกิดด้วยมันจะลดนะจริงๆอ่ะควรจะใช้ท่างัดก่อนนะครับให้มันตายคู่แล้วก็ใช้ลด turn นะเมื่อกี้ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วคิดช้าไปด่านนี้แพ้เรียบร้อย <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับให้เห็น damage เฉยๆนะว่ามันแรงขนาดไหนครับสำหรับเจ้าแทโอนะ C6 นะครับสำหรับการตะลุยด่านนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปลุย arena กันต่อนะครับ มา arena ตอนนี้ก็อยู่ที่ rank Diamond สามนะครับอยู่ที่อันดับสิบของเซิร์ฟเวอร์เก้านะครับซึ่งโอ้โหนี่ระดับสุลต่านเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย เลยเนี่ยยังเดือดนะครับสมผมจังหวะนี้อ่าโอเคเดี๋ยวตัวละครก็เราใส่มาเป็นอ่าใส่ S นะครับทีมทีมบุกใส่ราเชลใส่ S นะครับใส่รีน่าแล้วก็ยอนฮีนะครับใส่มาโอเคเป็นประมาณนี้นะครับมา ลุยกันเลยนะครับมาตรงนี้ใน arena นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า damage ที่ป๋าทำได้เนี่ยนะครับจะแรงขนาดไหนนะสำหรับเซตนี้ C6 โอ้โหทีมนี้เขาปั้นมาเพื่อแบบลุย arena เลยทุกคนดูดิตัวแบบโอ้โหตัวสาย arena ทั้งทีมอะเดือดจัดนะเนี่ย เดือดจริงนะจังหวะนี้ อ่ามาเทโอมาอันนี้เป็น skill มาปั๊บโอ้โห งัดมาหายไปเลยครับทุกคน ดอกนี่ครับโคตรจะแรงครับจังหวะนี่ มา แล้วก็ตีงัดมาปังโอ้โหหายทั้งแถบ <laughs> สลบเหมือดเลยน้องหญิงหายทั้งแถบครับผมดอกนี้โอ้โหแล้วก็เราตายที่หลังครับตายที่หลังก็การันตีชนะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง นะครับจังหวะนี้ไปลีน่าฮิวสวนนะครับยืนไว้ยืนนานๆป่าเขาตายก่อนแน่นอนเอาเชี่ยเฮ้ยกูโดนเร่ง turn โอ้ย พี่น้องเกือบแตก <laughs> โก้ยป่ากู เกือบโดนเร่ง turn ซะแล้วอุ้ยเกือบเกมพลิก <laughs> เอาว้าว้าต่อมาเกมสองจังหวะนี้ อ่าเจอ คุณณัฐนนท์นะครับปานี้บึ้มมา ยอนฮีบึ้มเปิดทางไปก่อนครับจังหวะนี้ อ่าแล้วก็ลินครับอันนี้เป็น skill มาโอ้โหลินแกก็แรงอยู่นะครับจังหวะนี้ ไปครับตรงนี้มา ดาบพาพระจันทร์ปามาโอ้โหหายเป็นศพนะทุกคนโหแรงจริงครับ อ่าวิหกเพลิงครับ แล้วก็ลองงัดนะฮะเชิญนี้รอป่าเทโองัดมาวัมโอ้โหแปดพันแปด เก้าพันสาม โอ้โหติดจุดอ่อนแรงมากนี่ขนาดจุดอ่อนไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรจุดอ่อนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าจุดอ่อนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะเดือดกว่านี้นะครับจังหวะนี้ แกผมดอกนี้เบิ่มเบิ่มแน่นๆนะครับโอ้โหแล้วก็โดน trade ขึ้นกันมาบ้างโอ้โห โอเคเราก็ชนะไปนะครับ ตายก่อนอย่างนี้มีหวานเจี๊ยบอยู่แล้วขอให้ เอ อัลกอริทึม เอ ไอ นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่เกรียนผมนะแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งแม่งใช้ดาดาบผ่าพระจันทร์ตอนกูแบบเป็นอมตะอยู่เนี่ยไม่เอานะ โอ้ยมาตรงนี้มันหุยหูแรงมากหูยนักมวยมันโคตรแรงเลยว่ะ นักมวยมันแรงจริงนะครับนี่เขาน่าจะปั้นทีม พี พี มาเลยนะครับเรายังไม่ได้ปั้นทีม พี พี มาโอ้โหแตกเลยกูโคตรจะแรงเลยเปิด speed ก่อนนะทุกคนอ่ามาจังหวะนี้ปาดมันขึ้นมาปั๊มโอ้ยมีบิสกิตด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็ แล้วก็นักมวยโอ้โหนักมวยมันโหดจัดเลยว่ะนักมวยมันโหดเกินพี่น้องชาวไทยของงัดคืนของงัดคืนมาบ้างโอ้โหเอาเฮ้ยตายที่หลังเว้ยเฮ้ยเทโอมึงอย่าเฮ้ยเทโอมึงอย่าอย่ามาซ่าเทโอมึงอย่ากูขอใช้เร่ง turn ก่อนกูขอใช้โอ้โหมึงงัดก็ทำไมมึง มึงงัดก่อนเฮ้ยขอใช้เร่ง turn ก่อนมึงอย่าใช้เร่ง turn นะมึงเอ้ยเฮ้ยโอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยเร่ง turn เร่ง turn เร่ง turn เลย เร่ง turn โอ้ย เรียบร้อยยังชนะอยู่นะครับผมจังหวะนี้ เทโอตัวแบกเทโอ C หก อะเด้ อีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้น่าจะ C หก นะนะครับแต่ว่าไอ้ ไอ้อะไรไอ้นักมวยโคตรแรงเลยไอ้พยัคฆ์เมคาแม่งแรงเกินผมต้องไปทำทีมอ่าสาย speed เยอะกว่านี้นะครับ เนี่ยต้องไปทำสาย speed เยอะกว่านี้อ่ะถ้า C หก นี่นะโอ้โหนี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีสัญลักษณ์มังกรอยู่ด้านหน้านะทุกคนถ้า C โอ้โห กูโดนหลับหมดเลยกูโดนเกียน กูโดนเกียนดอกนี่กูหลับหมดเลยเรียบร้อยอ่ะโดนเกียนเลยดิมาแล้วปั๊มงัดหน้ามาตรงนี้เฮ้ย หูยโหดจัดวันน้องชายปั๊มโอ้โหชิบหายกูแตก รอบนี้นะเขาก็เดือดเหมือนกันนะครับโอ้โหเล่นอะไรวะเนี่ยพยงพยักอะไรมันด้วยเฮ้ยเราเล่น turn ถูกจังหวะโอ้โห เทโอแบบเฮ้ยแรงไปเลย เราเล่น turn ถูกจังหวะชนะเฉย นี่แล้วคือความโกงของเทโอ C หก เทโอ C หก นะครับเนี่ยแหละมันจะมีจังหวะพลิกเกมแบบนี้แหละครับอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยจะแพ้แล้วเว้ยเฮ้ยชนะเฉยเลยเว้ยอะไรเงี้ย damage แรงจัดนะทุกคนโอ้โหดอกนี้โอ้โหนี่เขา speed เร็วมากเลยนะครับ speed เร็วมากโอเคเราจะเปิดด้วยยอนฮีครับเอ้ยมึงติด stun เยอะๆหน่อยดิวะเออติด stun ตัวอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหบิสกิต แม่งไม่ติด stun เทโอโอ้เรียบโดนปาดเออโอเค โดนปาดไปก่อนนะครับจังหวะนี้เราก็ มาเธอนี้นะครับปาดคืนมาบ้างปั๊มมาประจันยังไม่ตายเกือบตายนะมันก็ตายหูย แม่งเอาเรื่องจัดบอกคนเนี้ยแม่งดูดิดูทีมหูยเนี่ยครับทำ C หก นะเนี่ย C หก มาเลยนะปาดตรงนี้หูยหายเหมือนกันนะมันต้อง C หก นะครับไอเนี่ยไอยูอีเนี่ยโอ้โห กูโดนเกียน <laughs> โหดเกินนะครับมันนี้นี่ทีมของคุณคุณยูเนี่ยคุณยุ้ยคุณยุ้ยนะเขาโหดเนี่ยเขาโหดด้วยดิโอ้โห C หก เนี่ยนี่ก็ C C หก เท โอ C หก นะครับ C หก หมดเลยเอ้ยแต่เราตายตายที่หลังตายที่หลังเว้ยเราตายที่หลังเว้ยยังไงอ่ะโอ้โหแต่ว่ามันถึกเกินไปผมเราเอาไม่น่าตายนะนะจังหวะนี้เพราะเขาถึกโอ้โหมีบิสกิตด้วยไงโอ้โหทำไมมันแรงจัดนะทุกคนนี่คุณคุณยุ้ยโหดจัดเลยอ่ะเนี่ยแทโอ C หก เหมือนกันนะครับแล้วก็มียูอี C หก กับอีวาน C หก นะโคตรถึกเลยว่ะถึกจังวะ แล้วก็ปาดขึ้นกันมาบ้างปั๊มโอ้โห แรงชิบเป่งเลยแต่ดีเขาเร่งเร่งไปแล้วโอ้โหแต่เราเอาไม่น่าตายนะคนเราเอาไม่น่าตาย buff เราน่าจะหายหมดแล้วป่าวะบื้อมาโอ้ย เทโอก็ตายแล้วแต่ว่าโอ้ถึกเกินไปอะนะครับเขาถึกเกินนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แล้วนะครับเรียบร้อย <laughs> เจอ C6 เหมือนกันนะครับจังหวะนี้แพ้ไปนะครับมาสักเกมหนึ่งนะโอ้โหมันจริงครับทุกคน นี่แหละเขาเรียกว่า C6 นะครับอันนี้อ่าฝั่งนี้เขา ซี โอ เอ่อ แทโอ C สี่ นะนี่เขา C สี่ มัน C หก เรา C หก โอ้โหแล้วนี่หลับหมดเลยดิ หลับหมดเลยดิสี่ตัวฮัลโหล ดวงดีเกินไปหรือเปล่าน้องชายโอ้โห หลับเบิร์ดนะครับหลับเบิร์ด โอ้โห จังหวะนี่ผมไม่มีบิสกิตนะผมอยากได้บิสกิตมากเลยว่ะมันไม่ได้สักทีว่ะสุ่มไงก็ไม่ได้เติมมันตั้งเยอะเติมเป็นหมื่นอ๋อกูดูมึงมางัดหลังกูทำไมวะเนี่ยเรียบร้อยแตกฟรีนะเขาเรียกว่าโดนโดนหลับสี่อะเดจังหวะนี้ไม่เหลือครับทุกคน <laughs> โดนหลับสี่อย่างงี้ก็ไม่เหลือดิ <laughs> โดนหลับสี่อย่างงี้ก็เรียบร้อยดิครับผมเรียบร้อยดิ มาแล้วปาดปั๊มโอ้เรียบร้อยเลยนะครับโดนหลับสี่แหม buff หาย buff buff หายหมดเลยนะทุกคนตอนเนี้ยแบมเรียบร้อยบิสกิตนะครับแล้วเราเราแม่งของแสลงบิสกิตว่ะ <laughs> โอ้มาสักเกมนึงแล้วนะ มาให้เห็นแบบภาพรวมนะครับว่าโอเคเทโฮ C หก เนี่ยเป็นไงบ้างนะครับมาตรงนี้เขาบึ้มเสร็จแล้วก่อน โอ้โหหลับสามแต่ว่าตัวหลักเรายังไม่หลับนะครับเราเราเตรียมสวน เตรียมสวนนะครับตรงนี้ปั๊มโฮจูสวนมาแล้วเอาเรียบร้อยได้หลับ อันนี้หลับหนึ่งนะฮะหลับหนึ่งนะฮะอาจจะไม่ต้องต้องไปทำ skill เพิ่มว่ะ มาครับตรงนี้เทโอปาดบัมโอ้โหหายเดียวเรียบร้อยดินะครับจังหวะนี้ครับดอกเดียวเสียวได้นะครับไปหมดเลยนะคือจริงๆเรื่องการไล่ skill เราน่าจะเซตไอ้ skill งัดงัด ไอ้งัดแสงก่อนนะแล้วค่อยผ่าพระจันทร์ตามนะเพราะว่าเผื่ออีกฝั่งหนึ่งเทโอมันตายไงเราจะได้เร่งเร่งเวลาเทโอให้มันเหลือน้อยเลยนะครับแล้วก็ได้รีบๆตายไปนะแต่นี่เราเราต้องไปแก้ skill ก่อนนะอ่าโอเคโดนปาดไปคืนมาแต่ว่าเราชนะอยู่แล้วนะครับนี่เขาตายก่อนไปนานมากอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการลุย arena นะครับแล้วก็รีวิวเจ้าแทโอนะครับ C6 นะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ตอนนี้ arena เรา Diamond สามนะครับอันนี้เราต้องไปเก็บแต้ม arena กันก่อนนะครับแล้วก็กลับมาอีกทีนะครับในเกม Seven Knights Re:Birth นะครับตามนี้เลยสำหรับใครที่กำลังฟาร์มอยู่ก็ขอให้ได้ออฟดีๆออฟสวยๆนะครับดวงดีนะฮะส่วนผมก็ต้องไปฟาร์มแก้ของให้มันเก่งกว่านี้นะครับโดยการไปฟาร์มมังกรนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ต้องการใช้อัตราเซตอัตรา critical แล้วแต่หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ถ้ามันไม่ได้ใช้เซตอัตรา critical แล้วถอดไปทำอะไรได้ก็เอาไปโยกให้ตัวอื่นนะครับให้พวกแบบ damage รองนะครับหรือว่าตัวที่มันต้องการ cri สายกายภาพอะไรแบบนี้เราก็โยกไปทั้งเซตเลยนะครับให้ให้ตัวละครใหม่นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ